เนื้อหาที่ 3 การใช้ for during และก็ while เกิดเป็นปัญหาพอสมควรเวลาใช้ภาษาอังกฤษ เอ๊จะใช้เมื่อไหร่ แต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้มีอยู่ใน สื่อสารทั่วไป เนื้อหนังสือทั่วไปนะครับอ้าวถือว่านำมาเล่าสู่ท่านผู้ชมให้ได้รับทราบ ว่าใช้อย่างไรนะครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Dr. Nares Surasith ในเพจที่ลงใน YouTube ก็คือ English Station นะครับ ท่านสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ได้นะครับ การใช้ for during and while เรามาเปรียบเทียบกัน 2 ตัวแรกก่อน for กับ during ใช้แตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไร หลายคนบอกว่าเหมือนกันนั่นแหละใช้ยังไงก็ได้ แต่ความจริงแล้วการใช้ภาษาอังกฤษ ถ้าใช้ภาษาอื่นๆ ไม่ใช่ของเรานี่ให้ถูกต้องหรือแม้แต่กระทั่งของเราใช้ให้ถูกต้องจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ส่วนในเรื่องของ pronunciation หรือการออกเสียง ผมก็เป็นคนเดียวที่พูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีก เพราะว่าเราเดินทาง ค่อนข้างจะไม่ค่อยตรงมาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ท่านแล้ว ที่ฝรั่งเข้ามาในเมืองไทย เราไป focus on pronunciation. That is the flaw or the weak point for Thai people. We can't pronounce every word correctly. I may copy Ajahn Mr. Dare from America, the same word as Ajahn Mr. Bob and Kun Shona Gordon from England. But the pronunciations between the two people are quite different. นั่นหมายความว่าผมจะตามใครดี เสียงของคนนี้ออกเสียงคำนี้ก็เป็นแบบนี้ เสียงของคนนี้ออกเสียงคนนี้ก็เป็นแบบนี้ And moreover, when I was in India, I learned the new pronunciation from Indian friends, Indian teachers. Oh my God, whom should I copy? เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ผมได้เข้าใจว่า pronunciation is not necessarily, it's not the first priority for people to focus on, not like Thai students and Thai teachers who are focusing on pronunciation. But what I focus on while I was teaching in the past was how to use English for communication. นั่นต่างหากที่ผม ได้สอนมาตลอดนะครับ Pronunciation must come later เพราะผมมีประสบการณ์กว้างไกล ผมเรียนภาษาอังกฤษมาเยอะในเรื่องของทั้ง ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก เพราะฉะนั้นเห็นเสียงของแต่ละท่านแตกต่างกัน จึงไม่หมายในเรื่องของเสียง แต่ใช้ให้ถูกต้องก่อน เพราะฉะนั้นจึงเอาคำว่า for during กับ while มาให้ท่านได้ใช้ ถ้าฝรั่งเก่งจริง เราพูดอะไรก็ฟังออกครับ ถ้าฝรั่งไม่เก่งจริง Pardon, pardon me, excuse me ฝรั่งไม่เก่ง For กับ during ใช้อย่างไร for บวกด้วยระยะเวลาจำไว้จำไว้ เอ๊ะเราเห็น for เมื่อไหร่ for บวกด้วยระยะเวลา เราใช้โน่นนึกถึง present perfect tense เป็นหลักถูกไหม for กับ since คู่กัน มันบวกด้วยระยะเวลา บอกเหตุการณ์ที่พูดถึงนั้นดำเนินอยู่เป็นเวลาเท่าใด ไม่ได้ช่างขายนะเฮ้ยเวลาเท่าใดขายอะไรไม่ใช่ เป็นเวลาเท่าใด เช่นตัวอย่างว่า I study English with Dr. Nares for 3 hours yesterday ประโยคนี้ใช้กับประโยค ประโยคนี้ใช้กับประโยค past simple tense ถูกไหม ed past simple tense I study English with Dr. Nares for 3 hours yesterday ให้3ชั่วโมงเมื่อวานนี้ เป็นเวลา 3 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตัวนี้น่าจะแปลว่า เป็นระยะเวลา 3 ชั่วโมง แต่เวลาแปลจริงๆ เอาความไพเราะของภาษาเป็นหลัก อย่าลืมนะ เอาความไพเราะของภาษาเป็นหลัก ตัวที่ 2 Where have you been ไปไหนมาคะI have been waiting for ages ฉันคอยมาเป็นอายุแล้วนะ เฮ้ย คอยเป็นอายุคอยยังไงวะเนี่ย คอยมา กูคอยจนรากงอกแล้ว แปลใหม่แล้วกัน กูคอยจนรากงอกแล้ว <laughs> คอยนานมาก for ages เป็นคำที่คนไทยก็ออกเสียงไม่ค่อยถูกต้อง ไม่ได้หมายความว่า pronunciation is not important, but I exactly focus on both how to use English correctly and how to pronounce correctly. How to pronounce correctly, we can follow the English dictionary like this. โหเย็นเหลือเกิน เปิดดูดูบ่อยๆ ออกเสียงตามด้วย ได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ทิ้งอะไรหนึ่งหรอก แต่ว่าถ้า focus on pronunciation, solely on pronunciation, we will be scared. Ah, I'm afraid I will make a mistake. Ah ช่างหัวมันเป็นโครงการที่ดีมากๆ <laughs> ช่างหัวมันพูดให้ได้ก่อน สื่อสารให้ได้ก่อน แล้ว correct pronunciation later ไม่ใช่ภาษาเรา Are you going away for the weekend? ใช้คำว่า the weekend สุดสัปดาห์ คุณจะไปไหม ไปเที่ยวไหม สุดสัปดาห์นี้ เพราะฉะนั้น for ใช้บวกกับระยะเวลา ผมไม่ได้เชื่อมกับ since นะ เพราะความหมายมันคนละแบบกันนะครับ ในความหมายนี้ ตัวที่ 2 ท่านผู้ชมที่รักครับใช้ during บวกด้วย noun ข้างบนบวกด้วยอะไร ก็บวกด้วย noun นั่นแหละแต่ไม่พูดถึง hours บวกด้วย noun แต่เป็น noun บวกระยะเวลาบวกระยะเวลาเป็น noun แล้วกัน <laughs> นะครับ during แปลว่าระหว่าง เช่น during the game บอกว่าอะไร บอกว่าเหตุการณ์เกิดระหว่างเวลาใด ใช้ for ได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันบวกด้วยเกิด ฉันอยู่ในเหตุการณ์ในระหว่างนั้นฉัน ในระหว่างนั้นฉันทำอะไรอยู่ during the game, during our holiday, during the night โอเคไหมระหว่างเกม ในช่วงวันหยุดของพวกเรา ในช่วงกลางคืน น่ากลัวนะครับ เช่น I fell asleep during the game เกมน่าเบื่อนอนหลับซะเลย เกมระหว่างใคร ระหว่าง PSG ปารีสแซงต์แชร์แมงกับบาเยิร์นมิวนิก <laughs> โอ้นี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะ จะไปน่าเบื่อได้ไงเกมสุดยอดของปีนี้เลย ระหว่างโคตรทีมเจอโคตรทีมนะครับถ้าเป็นลิเวอร์พูลไปเจอก็จะดี หมายเหตุหนึ่งจำหน่อย ปกติจะใช้ in กับช่วงเวลาของชีวิตของเรา ช่วงเวลานะ เรามีช่วงเวลา 3 ช่วงด้วยกัน เรียนกับผมก็เป็นอย่างเงี้ย ชอบนอกเรื่องเยอะแยะ อภัยกันหน่อยแล้วกัน <laughs> In the morning, for the morning ได้ไหมไม่ได้เว้ย during the morning ไม่นิยมว่ะ มันก็พอได้แต่ไม่นิยม In the morning, in the afternoon ชีวิตอาจารย์นเรศช่วงบ่ายแล้ว บางคนอายุมากกว่าอาจารย์นเรศอีก In the evening จะช่วงใดก็ตามของชีวิตของเราอย่าประมาท ดูแลสุขภาพให้ดี และถ้าอยู่ช่วงใดก็ตามแต่ถ้ามีโรคมีภัยแล้วนี่ไม่ดีไม่ดี ช่วง in the morning เด็กตั้งแต่เกิดมาจนถึงอะไรประมาณสัก 35 ได้ไหม35 in the morning สว่างไสวโรคภัยน้อย ถ้าเป็นโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างมืดมนเหมือนกันหมดดูแลสุขภาพให้ดี ปกติใช้ in กับ in the morning, in the afternoon, in the evening, in the summer, in the winter ใช้ during ได้ไหม ก็ได้ ถามเด็กๆว่าได้ไหม ได้ตามใจ <laughs> เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่าตามใจนะครับ I will send a message to you in the afternoon บ่ายนี้ผมจะส่ง message ไปให้คุณนะ message message in the afternoon หรือ during the afternoon ในช่วงบ่าย 1 2 3 4 5 6 7 บ่ายก็อาจจะบ่ายยาวใช่ไหมบ่ายโมงบ่ายโมงไปจนถึงบ่าย4โมงหรือ5โมง ก็ใช้ during the afternoon ไม่ระบุ in the afternoon ก็ประเภทเดียวกัน เพราะฉะนั้น in กับ during ในหลาย ๆ senses สามารถใช้แทนกันได้ ข้อที่ 2 ไม่ใช้ during เมื่อต้องการบอกว่าเหตุการณ์นั้นดำเนินไปนานเท่าใด แต่ใช้อะไร ใช้ for แทน เช่นคำว่า I sorry we walk for 5 hours without stopping อ๋อเจ๋งไหมกากมากเลย ผมนี่วิ่งนะ วิ่งมาราธอน5ชั่วโมงกว่าด้วย หยุดไหม ก็ถือว่าได้หยุดบ้างในช่วงดื่มน้ำท่านใดที่วิ่งมาราธอนจะรู้ การวิ่งเนี่ยเราใช้เวลาวันเดียว 4-5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมง สูงสุดก็ให้ 7 ชั่วโมง เท่านั้นแหละ แต่ซ้อมเราต้องซ้อมหลายเดือนนะ เหมือนกับภาษาอังกฤษนี่แหละท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน เฮ้ย ภาษาอังกฤษมันก็เป็นลักษณะเดียวกัน ไม่ได้หมายความว่าเราจะเฮ้ยมาฟังอาจารย์นเรศปุ๊บเก่งเลย เปล่า ไม่เก่ง ไปฝึกด้วย เอาไปใช้บ่อยๆด้วย จึงจะเก่งขึ้น เหมือนกับฝึกซ้อมมินิมาราธอน มาราธอน ฮาฟมาราธอนพวกนี้เป็นต้นนะ ใช้ during เมื่อต้องการบอกว่าเหตุการณ์นั้นดำเนินไปนานเท่าไหร่ ใช้ for แทนได้ไหม แต่จะใช้ for แทน ถ้าทำให้เขียนไม่จบก็ได้ <laughs> แต่จะใช้ for แทนก็ได้ เดี๋ยวผมพิมพ์ทีหลังแล้วกัน We walk for 5 hours without stopping ไม่ใช้ during 5 hours ฮะ ไม่ใช้ during แต่จะใช้ for แทนถูกต้องแล้วไม่ต้องเขียนอะไรอีก <laughs> ถูกต้องแล้วไม่ใช้ during เพราะว่าข้างหลังบวกชัดเจนก็คือระยะเวลาที่กำหนดชัดเจน ไม่ได้กำกวมใช่ไหม 5 hours during 5 hours ไม่ได้ ถ้า holiday อะไรพวกนั้นใช้ during ได้ ข้อ 3 during กับ for เปรียบเทียบกันหน่อย เอา during กับ for มาเปรียบเทียบกัน มีความแตกต่างกันนะ เวลาใช้ ถ้าลองสังเกตจากตัวอย่างต่อไปนี้สิ มันแตกต่างกันอย่างไร บางครั้งอธิบายก็ไม่ค่อยได้หรอก It's quite difficult to explain. It's quite difficult for explanation นะ for บวกนาม It's quite difficult to explain เป็น to infinitive เรียนไปเรื่อยๆ ผมจะมีคลิปพวกนี้น่าจะเป็นหลายร้อยคลิป ฝากบอกท่านว่าทั้งฟรี ฟรีก็จะตามหากันจ้าละวันหลายปีต่อไปนี้นะ แต่ถ้าชุดนี้ต่อไปก็จะไปลงใน www.skilllane.com ในราคาย่อมเยา เพราะปล่อยฟรีด้วย แต่การไปหาเรียนมันก็จะยากน้อย ไม่เป็นระบบระเบียบ แล้วแต่วันเวลา แต่ถ้าอยู่ใน YouTube อยู่ใน Skill Lane ก็จะเป็นระเบียบชุดนี้ครับ ใช้เวลานานหน่อย อาจจะประมาณ 1 ปี <laughs> เช่นคำว่า My daughter fell asleep during the movie ลูกนอนหลับช่วงหนัง หนังไม่สนุก My daughter fell asleep during the movie และถ้าใช้ for ใช้อย่างไร My daughter หนัง 2 ชั่วโมงครึ่ง หนัง 2 ชั่วโมงครึ่ง ลูกหลับไปครึ่งชั่วลูกหลับไป 2 ชั่วโมง ได้ดูครึ่งชั่วโมง Title กับ the end <laughs> My daughter was asleep for 2 hours นะลูกสาวผมหลับไป 2 ชั่วโมงปุ๋ยเลย กรนอีกต่างหาก สุดท้ายครับใช้ during กับ while เปรียบเทียบกันให้ครบเซต during กับ while ใช้ during บวกนาม เมื่อต้องการบอกว่าเหตุการณ์นั้นดำเนินไปนานเท่าใด ดำเนินไปนานเท่าใด แต่จะใช้ for แทนก็ได้นะ ในกรณีนี้ My daughter fell asleep during the movie เมื่อสักครู่นี้ I learned many things, many interesting things during my holiday ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ใช้ during ข้างหลังบอกด้วยนาม ซึ่งก็บอกเวลากว้างๆไว้นะครับ 2.2 ใช้ while ตัวนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะ while มันเป็นคำเชื่อมของ adverb clause กลุ่ม because, although, even though, once, as soon as, after, before กลุ่มพวกที่เป็นคำเชื่อม เด็กที่เรียนกับผมจะต้องรู้จักในนามของ marker ที่เป็นคำเชื่อม เชื่อมประโยคหลักเข้ากับประโยครอง ประโยคที่มี while แตกต่างกันนะเมื่อเราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ for ก็ดี During ก็ดีบวกนาม แต่ while ขณะที่แปลว่าขณะที่บวกด้วยประโยคท่านผู้ชม บวกด้วยประโยคท่านจะใช้เอา while 2 hour น่ากลัวน่าขยะแขยง <laughs> ไม่ได้ฝรั่งฟังเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยนี่ไม่ได้เรียนหนังสือมาเว้ยบางคนพูดได้ไง แต่ไม่ได้เรียนมาแบบถูกต้องไง ก็ผิดสู้พูดให้ถูกต้องดีกว่า My daughter fell asleep while she was watching the movie. เมื่อกี้ใช้คำว่าอะไร during the movie เมื่อกี้ใช้คำว่า during the movie นี่ข้างบนนี่ข้างบนนี่ during movie แต่ตอนนี้ใช้คำว่า ถ้า during ฟึบข้างหลังมันบวกด้วย ธรรมดาแค่นี้ แต่ถ้าใช้ while ขณะที่ข้างหลังต้องบวกด้วยประธานเห็นไหมแล้วก็บวกด้วย verb verb จะเป็น verb อะไรก็แล้วแต่ของ adverb clause นะครับ ขณะที่หล่อนกำลังดูหนังอยู่ while she was watching the movie ฮะ I learned many new things ผมเรียนรู้อะไรมากมาย during my holiday ช่วงวันหยุดก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นประโยคถ้า while ล่ะ ในขณะที่ผมไปหยุด <laughs> while I was on holiday เพราะฉะนั้นหลัง while จะต้องมี subject บวก verb นั่นก็คือรูปของประโยคนั่นเอง ชัดเจนไหมฮะ ถ้าชัดเจนเราไปเพิ่มเติมนิดหนึ่งคนมักจะใช้ผิด ผมเห็นเยอะนะ มักจะใช้ผิด ใช้คำว่าหลัง while นี่แหละ คนเราอยากใช้อนาคตไง ถ้าจะใช้อนาคตเนี่ย จะใช้ will shall เข้ามาไม่ได้นะครับ เพราะ adverb clause หลัง will ขออภัยหลัง while when because อะไรพวกนี้จะไม่มี will shall คือไม่มีรูปอนาคตอ้าวถ้าเป็นอนาคตจะใช้อะไรแทน จะใช้ present แทน present อะไร present sim ก็ได้ present con ก็ได้ present perfect ก็แล้วแต่ก็เป็น present แทน เช่น I am going to India next month เดือนหน้าผมจะไปอินเดีย I hope to see some of my classmates โอ้โห เพื่อนเรียนด้วยกันตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโท แก่หมดแล้วมั้งเนี่ยตัวเองยังแก่เลย While I am there ผมหวังว่าจะพบเพื่อนบ้างนะฮะ เพื่อน classmate กันตอนอยู่ที่นั่น ไปยัง ยัง ไปยัง ยัง <laughs> What are you going to do while you are waiting? คุยกันมานานแล้วเหรอครับเดี๋ยวผมคอยกันคอยที่นั่นแล้วกัน ก็เลยถามว่าเฮ้ย3 ชั่วโมงเลยไหมจะทำอะไรตอนคอยอยู่ While you are waiting เป็น present tense ทั้งสองอัน นี่คือการใช้ 3 คำสำคัญสำคัญในภาษาอังกฤษ for during and while ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นประโยชน์แชร์ได้นะครับ ให้เพื่อนฝูงได้ดูและอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ในเพจของผมที่ชื่อว่า English Station เพื่อที่จะให้ความรู้กับท่านผู้ที่สนใจในภาษาอังกฤษทุกท่านนะครับ แล้วก็เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Better our English, better our vision. สวัสดีครับ.